ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ Littlezohoro Channel คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคม 2563 ในเรื่องราวของการงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็ Channel ของเรานะคะใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตก หรือถ้าใครที่รู้อยู่แล้วก็ดูได้เลยนะคะ ทุกเรื่องแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่ทราบเวลาเกิด หรือไม่อยากจะเช็คลัคนาก็สามารถ reference ไปที่วันที่ได้นะ ในคลิปนี้เราจะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ แต่ถ้าใครอยากตรวจเช็คแบบเอาชัวร์ๆเลยอ่ะ คุณสามารถ follow ไปในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ใน description ของคลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าไปที่ Facebook Page Littlezohoro นะ อยู่ pin post อยู่ top post เลย ซึ่งเราจะบอกไว้ว่าเราหาลัคนาอย่างไรนะ มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง คุณกำลังจะเข้าไปเจอกับสนามพลังงานอะไรนะ จะมีเรื่องราวที่หนักหน่วงหรือว่ามีโชคดีอะไรที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันในไพ่เนาะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมว่าคลิปแบบนี้เป็นคลิปการพยากรณ์โดยรวมนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้ง 100% มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ใบแรกก็มาเป็น 8 ดาบเลยนะคะ หลายๆท่านน่าจะกำลังปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่กับเรื่องภาระการเงินใช่ไหมแล้วก็เรื่องการทำงาน โปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างที่คุณวางไว้นะคะ มันไม่ค่อยเป็นไป ตาม มันไม่ค่อยเป็นไปตามแผนแล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจ บางทีเนี่ยหลายๆท่านอาจจะกำลังเครียดแล้วก็อยู่ภายใต้ภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณมืด8ด้าน คุณหาทางออกไม่ได้ หรือ จริงๆอ่ะคุณรู้วิธีนะ วิธีแก้ไขปัญหาเพียงแต่สถานการณ์ตอนนี้ด้วยปัจจัยรอบๆอ่ะมันทำให้คุณแบบขยับไปไหนไม่ได้เลยนอกจากซ้ายขวาก็ไม่ได้ เดือนนี้บางทีมันอาจจะเป็นเดือนแห่งการรอคอยเดือนนึงเหมือนกันนะ แต่ในระหว่างรอคอยคือไม่ได้ปล่อยเวลาให้มันไหลผ่านไปเฉยๆ มันเป็นเดือนที่ ใช้เวลาทบทวนว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง เพื่อที่จะไม่ได้ให้เกิดเหตุการณ์เดิมๆมันเกิดขึ้นมาอีกครั้งนะ มาดูไพ่ใบที่2คุณค่อนข้างเครียดอ่ะ เดือนนี้พลังงานโดยรวม สำหรับตัวคุณนะ นี่ไพ่ประจำตัวคุณ ไพ่ใบที่2 มาดูสภาพแวดล้อมรอบๆตัว Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles บ่งบอกได้เลยว่าเครียดเรื่องเงินแน่นอน หลายๆท่านน่าจะอยู่ในระหว่างการหมุนเงิน การหาเงินมาจ่ายหนี้สินนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะ คุณอาจจะต้องเลือกที่จะเจรจาประนอมหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าคุณค่อนข้างคิดมากและวิตกกังวล อาจจะนอนไม่หลับหลายๆท่านอาจจะถึงขั้นกินไม่ได้ นอนไม่หลับ นอนหลับไปแล้วก็ยังตื่นขึ้นมาเครียดอยู่ประมาณว่าหลับๆตื่นๆการพักผ่อนไม่เพียงพอ ประเด็นนี้ นะคะต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะ ในเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ The Fool นะคะ คุณอยากเป็นอิสระ คุณอยากเป็นอิสระทางด้านการเงิน คุณไม่อยากคิดมาก บางทีคุณก็เริ่มคิดแล้วแหละว่า ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ได้ คุณก็ไม่อยากเริ่มต้นด้วยการใช้เงินแบบนี้ คือพูดง่ายๆก็อยากปลอดหนี้ อยากเป็นอิสระ หลายๆคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอ่ะ คุณคิดถึงการย้ายงานใหม่ คุณอยากออกจากที่ทำงานในตอนนี้ เพราะคุณรู้สึกว่าที่ทำงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้ มันช่างดู มันเหมือนมันไม่มีอนาคตอะ คุณรู้สึกคุณอึดอัด แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรตอบโจทย์หรือความต้องการของคุณแล้วสักเท่าไหร่ คุณไม่ค่อยอยากอยู่ภายใต้คำสั่งของใครสักเท่าไหร่หรอก แล้วเดือนนี้มันเหมือนคุณค่อนข้างหมดกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะ แต่อย่ามองอดีตให้มากจนเกินไป ไพ่5ถ้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของการที่บางครั้งอ่ะ คุณ เอาเวลาเอาความคิดเอาจิตไปจับกับเรื่องราวในอดีต จนบางทีคุณลืมไปว่าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะ ถ้าคุณคิดเรื่องราวในอดีตมากจนเกินไปขอให้คุณหยุดพักไว้ก่อนนะ มันผ่านมาแล้ว ถ้าแก้ไขได้ให้คุณกลับมาแล้วก็คิดหาทางออกดีกว่า แล้วก็เริ่มต้นจากการมองสิ่งดีๆ ที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ถ้วยที่มันตั้งอยู่อ่ะ มันก็คือบริวาร เริ่มต้นจากสิ่งที่มีไม่ใช่เริ่มต้นจากสิ่งที่สูญเสีย อย่าไปคิดถึงสิ่งที่สูญเสีย แต่ว่า คิดที่จะขยับขยายจากสิ่งที่คุณมีดีกว่าเนาะ ใบถัดมาพูดถึงไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยโดดเด่นในลักษณะของเรื่องราวความสำเร็จการงาน ชัดเจนว่าอยากจะเติบโต ในเรื่องราวของการงาน หลายๆท่านก็อยากจะ คล้ายๆกับอยากหางานใหม่ที่มันดูมีอนาคตมากกว่าประมาณนี้นะ อยากทำงานให้สำเร็จ อยากทำอะไรให้มันได้ดั่งใจ Princess of Pentacles นะคะ Princess of Pentacles ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของการเงิน การใช้ความคิดที่จะหาเงิน การหาช่องทางในการหาเงินใหม่ๆ เดือนนี้บางทีอ่ะใครที่คิดไว้ว่าคุณจะทำอาชีพเสริมนะ มันก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาชีพเสริมที่ว่าเนี่ย ถ้ากังวลอยู่ว่าจะเริ่มทำดีไหม ให้คุณเริ่มต้นทำได้แล้วนะคะ งานนี้จะทำให้ได้เงินเข้ามาบ้าง แต่อาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่อย่างน้อยเนี่ย มันสามารถเอามา คือเงินเล็กๆหลายๆทางเนี่ย มันสามารถเอามารวมกันจนเป็นก้อนใหญ่ได้ ไพ่ใบสุดท้ายจบสวยมากนะ King of Pentacles ขอให้คนสิงห์นะคะ คุณอย่าเพิ่งสติแตกนะ คุณอย่าเพิ่งคิดมาก แล้วก็ให้ระมัดระวังสุขภาพให้มากๆ แล้ว คุณดึงสติกลับมาได้เนี่ยสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะในเดือนนี้นะไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาทางการเงินทางการงานหรืออะไรก็แล้วแต่คนที่หางานใหม่ถามว่าจะได้งานไหมมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่และงานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้ความมั่นคงอาจจะได้ตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะได้งานในองค์กรที่ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะคุณสามารถทำงานตรงนี้ได้นานถามว่าไปแล้วดีไหมไปแล้วดีในเรื่องราวของทำได้นาน2ก็คือเจ้านายคุณเป็นคนเก่งมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานแบบ อารมณ์งานประจำงานในแบบราชการหรืออะไรเงี้ยถ้าใครคาดหวังรอคอยอยู่คุณก็มีแนวโน้มที่คุณจะได้นะ แล้วก็การเงินดีไหมงานใหม่มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เงินที่ดีขึ้นด้วยนะได้เงินเดือนมากขึ้นอะไรแบบนี้หรือสวัสดิการอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองหลายๆคนถ้าสมมุติคุณเป็นฟรีแลนซ์แล้วคุณกำลังมองหางานประจำคุณมีโอกาสที่จะได้ shift ไปทำงานประจำเหมือนกัน การเริ่มต้นธุรกิจใหม่หากใครทำธุรกิจส่วนตัวไม่แนะนำให้เริ่มต้นในช่วงนี้นะคะให้ประคับประคองธุรกิจอันเก่าธุรกิจไหนไม่ได้เงินให้ปิดไปอย่างนี้จะดีกว่านะ เนี่ยเริ่มต้นมาเดี๋ยวมันก็จะจมเริ่มต้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปจนบางที มันต้องเผื่อ หนทางสำรองในการแก้ปัญหาไว้นิดนึงเนาะ อ่ะมีอะไรอีกไหมในเรื่องของการงาน จริงๆการงานนะคะช่วงนี้ถ้าใครทำงานประจำนะหัวหน้าคุณอาจจะเคี้ยวๆหน่อยนะในช่วงนี้ อ่ะมาดูเรื่อง การเรียนหากใครกำลังเรียนอยู่นะอย่าเพิ่งเครียดกับมันมาก นะขอให้อยู่กับปัจจุบันให้มากๆทำในสิ่งที่มันจำเป็นก่อนนะคะใช้ชีวิตคิดแค่วันนี้หรือพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆก่อนในกรณีสำหรับคุณที่คุณแบบเครียดมากคุณไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่ได้คุณอย่าเพิ่งไปคิดไปไกลคุณคิดแค่วันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้แค่นี้พอนะคะ มาดูเรื่องราวของการเงินการเงินน่ะดูมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินเยอะถามว่าเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาไหมมันเด่นชัดในลักษณะของการทำงานนะการเงินมาจากการทำงานโชคลาภยังไม่มีใครคิดจะเสี่ยงโชคลาภในเดือนนี้นะคะก็เล่นน้อยๆเท่าที่พอใจนะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีโชคสักเท่าไหร่มันจะมีแค่ประมาณสัก 3% 1-3% เท่านั้นนะคะที่สำหรับคนที่มีโอกาสที่จะมีโชคนะแต่ว่ามีโชคในลักษณะ คือบางครั้งมันจะยุ่งยากนิดนึงกว่าคุณจะได้โชคบางทีคุณอาจจะต้องเสียอะไรไปบางอย่างนะก่อนที่คุณจะได้โชคอันนั้นมานะ บางครั้งถ้าคุณฝันคุณก็ลองซื้อดูนะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าใครจะลงทุนจะได้เงินไหม ไม่แนะนำให้ลงทุนนะไม่แนะนำให้ลงทุนมันมีโอกาสที่คุณจะหมดไปเลยได้ระวัง ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังสแคมเมอร์นะสแคมเมอร์ก็คือคนที่คุณอาจจะเล่นแชทเล่นอะไรหรือว่าเวลาคนรู้จักคุณมี คนมาชวนคุณไปลงทุนบอกว่าธุรกิจนี้ได้เงินมากๆเลยเนี่ยคุณต้องไปเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ไม่แนะนำให้ไปนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะโดนหลอก แล้วมีโอกาสที่เงินคุณจะสูญสลายหายไปเฉยๆ สแคมเมอร์มันจะคล้ายๆกับแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋น แต่มันอาจจะมาในรูปแบบของรักโรแมนติกหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องเตือนเลยนะ เพราะว่าการที่บางทีคุณเครียดแล้วคุณอยากได้เงินมามากๆ คุณบางทีคุณอาจจะใจอ่อนแล้วก็หลงเชื่อคนพวกนี้ได้เหมือนกัน ภาพลักษณ์เขาดูดีอ่ะ เขาดูน่าเชื่อถือนะ ให้คุณคุยๆไปก่อน แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณเห็นสัญญาณไม่ดีอ่ะ ใช่แล้วล่ะ นะคะ ระมัดระวังนะ เพราะว่ามีหลายท่านโดนไปแล้วนะ มาดูซิว่าถ้าสมมติว่า มีความลำบากทางด้านการเงินเนี่ย จริงๆมันจะเอาตัวรอดได้ไหมเดือนนี้คุณจะผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ ผ่านไปได้นะ ด้วยกำลังของคุณนั่นแหละ จริงๆมันก็ไม่ได้แย่มาก แค่อยากให้คุณตั้งสติให้ดี การเงินคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เสียเงินไปในลักษณะของ1เรื่องราวของหนี้สินนะคะ เป็นเงินใช้หนี้นะ มันจะต้องจ่าย คือจ่ายเยอะอะ พูดง่ายๆ แต่ได้เข้ามาไหม ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว แต่ก็มีรายจ่ายเยอะ เดือนนี้มันเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าตั้งใจจะเก็บมันจะเก็บได้นะ ถ้าสมมติว่ารอคอยการ เก็บเงิน เงินที่รอคอยถามว่าจะได้ไหมได้นะ มีโอกาสได้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ถ้าสมมุติว่า ต้องบอกว่าขอสินเชื่อเครดิตอย่างนี้ได้ไหม ได้เหมือนกัน ขอได้นะคะ ได้ มีเกณฑ์ได้เป็นหนี้สมใจเลย นะ ได้นะ มีการอนุมัตินะคะ คุณจะได้รับการอนุมัติ แล้วก็ได้ตามวงเงินที่คุณขอไว้นะ หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะปิดหนี้ได้เหมือนกันนะ พยากรณ์ว่าได้นะ พยากรณ์ว่าได้ แต่อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะปิดหรือเปล่า แต่ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ คุณจะปิดได้ มาดูเรื่องราวของความรักกันบ้าง ความรักเดือนนี้มันไม่ใช่เดือนที่คุณจะมาใส่ใจเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ พยากรณ์ว่าคนโสดเนี่ยคุณก็ยังคงโสดอยู่เหมือนกัน แต่ถามว่าคุณจะเจอคนถูกใจในเดือนนี้ไหม มันมีคนที่จะเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามามันยังไม่สามารถที่จะ พัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของ long term relationship ได้ ถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แล้วก็ไปเป็นครอบครัวคบกันนานๆ จนปักหลักปักฐานเนี่ย มันอาจจะยังไม่เจออะไรในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าถามว่ามันมีคนเข้ามาไหม มีเข้ามาให้คุณคุยไปได้เรื่อยๆ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ เป็นลัคนาราศีเมษอย่างนี้ก็ได้นะ โดดเด่นก็จะเป็นลัคนาราศีเมษ แล้วก็เป็นคนราศีกุม เป็นคนที่เป็น ธาตุดินก็ได้นะคะ มังกรพฤษภกัน อย่างนี้นะ มันจะเด่นชัดมากในลักษณะของชาวธาตุดิน แต่ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำอันนี้ก็จะไม่ recommend เท่าไหร่ หลายๆท่านอาจจะแบบเพิ่งอกหักเสียใจมานะคะ เรารู้สึกอึดอัดกับคนรัก สถานการณ์อ่ะ คุณก็ไม่รู้ว่าเหมือนสถานะมันไม่ชัดเจน ตกลงเราเป็นอะไรกัน เราเป็นแฟนกันอยู่ไหม หลายๆท่านตกอยู่ในภาวะที่ต้องบอกว่ามันอึดอัดในความสัมพันธ์ ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมในเดือนนี้ มันยัง มันยังเป็นอาการทรงๆมันเป็นอาการหน่วงๆแต่ความชัดเจนอะถ้ามัน ต้องบอกว่าคุณอะรู้อยู่แล้วว่ามันไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าคุณพยายามจะยื้อคนคนนี้ไว้บางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดและทรมานใจ มากกว่าที่คุณจะปล่อยเขาไปหรือเปล่าคุณอาจจะต้องลองพิจารณาดูนะ คุณเห็นไพ่เหรียญไหมคุณกอดเขาไว้อะแต่คุณก็ยังคงเสียใจคุณยังคงอึดอัดหากคุณรอคอยคนรักเก่ากลับมามันอาจจะยังไม่มีสัญญาณอะไรเขาอาจจะยังนิ่งเงียบกับคุณนะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถามว่าจะได้ความชัดเจนเพิ่มขึ้นไหม มันพยากรณ์ให้ว่ามันก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้น นะคะมันคบกันไปได้เรื่อยๆหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจที่จะหยุดคุยเหมือนกัน เพราะว่า คิดมากฟุ้งซ่านกลับไม่ได้ไปไม่ถึงดูเป็นไปไม่ได้สักทีรอคอยในการเจอกันมันยังไม่มีแววนะมันยังไม่ได้เจอกันในเดือนนี้หรอก แต่ว่ามันจะยังคงมีการคุยกันอยู่แต่ก็คุยน้อยไม่ค่อยคุยสักเท่าไหร่ พลังงานโดยรวมเหมือนคุณรู้สึกว่าบางทีอ่ะ คุณอยู่คนเดียวอ่ะคุณมีความสุขมากกว่าการมีคนคุยหรือการมีแฟนการมีคนรักอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านนะคะซึ่งมันชัดเจนเพราะว่าตอนนี้หลายๆท่านให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากกว่าเรื่องความรักนั่นเอง คนที่มีคู่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะมีน้องมันจะยากสักหน่อยนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังแต่ถ้าสมมติว่าใครแพลนที่จะมีหรือว่ามีอยู่แล้วให้คุณระมัดระวังสุขภาพให้มากๆเดินเหินพักผ่อนแล้วก็ระมัดระวังความคิดมากนะคะอย่าคิดมากอย่าเครียดนะเพราะว่ามันจะส่งผลไม่ดีต่อเด็กๆอาจจะแบบ หลุดหรือไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แข็งแรงอะนะ ประมาณนี้ ต้องระมัดระวังอารมณ์ให้มากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ท้องอยู่นะจ๊ะ นะอย่าคิดมากการนอนไม่หลับเนี่ย มันส่งผลรุนแรงมากมายเหมือนกันมันอาจจะทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนการพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายเราแบบภูมิคุ้มกันมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงดังเดิมนะสำคัญมากจริงๆที่เราเตือน อะความรักยังดีอยู่ไหมความรักยังดีอยู่นะสำหรับคุณมีคู่ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยหวานมันไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ในเดือนตุลาคมนี้แฟนคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณสักเท่าไหร่เพราะแฟนก็มัวแต่ไปทำงานหาเงินหลายๆท่านนะคะมันก็ไม่ค่อยมีต้องบอกว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกับคนรักเท่าไหร่แต่คุณยังคงมีความสุขดีขออย่างเดียวว่าคุณอย่าคิดมากนะความสัมพันธ์มันไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่ว่า ให้เรามัดระวังเขาเรียกว่าความน้อยอกน้อยใจการที่รู้สึกว่าแฟนไม่ใส่ใจเนี่ยแต่ความจริงแล้วความรักมันก็ไปได้เรื่อยๆแต่แฟนอาจจะไม่มีเวลาให้นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็อย่าน้อยมากนะตัวเองมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันไม่มีเรื่องราวของบุคคลที่3หรืออะไรนะที่เป็นตัวคนแต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องราวของความรักหรือทำให้คุณไม่มีความสุขมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องระยะทางหรือเรื่องการเงินที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณแบบนี้ แต่จริงๆแล้วโดยรวม ยังดีอยู่นะจ๊ะ ความรักยังดีอยู่นะ เขายังเห็นคุณสำคัญอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะนะ ถ้าใครดวงที่พิเศษออกไปเนี่ย คุณอาจจะได้ผลลัพธ์หรือคำพยากรณ์ที่แตกต่างออกไปนะ หากคุณไปดูดวงส่วนตัว อ่ะ มาดูคำแนะนำกันบ้างสำหรับคนชาวลัคนาราศีสิงห์ไพ่จะแนะนำคุณว่าอะไร ไพ่ทางการเงินนะคะ เขาบอกว่า no more complain นะคะ no more complain คล้ายๆกับเขาไม่อยากให้คุณคิดลบมากจนเกินไปนัก เนี่ยไพ่มันเป็นไพ่8ดาบใช่ไหมหลายๆท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดทำไม คือมันเป็นช่วงดวงตกอะในเรื่องราวของการเงินสำหรับบางท่านหรือหลายๆท่าน เขาก็เลยบอกว่าการบ่นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะจ๊ะ ดังนั้นก็ลดการบ่นลงบ้าง เลิกบ่นได้แล้วนะในเดือนตุลาคมนี้นะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันดีกว่า จงเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะ แล้วก็จงมองหาข้อดี หรือมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เพื่อที่จะมองหาทางออก เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้เข้ามาสัมผัสหรือใกล้ชิดกับความจริงมากขึ้นนะ ตัดพลังงานลบออกไปนั่นแหละ ไพ่ใบที่2เขาพูดถึง release resentment about money นะจ๊ะ ลองมองหา opportunity ใหม่ๆดูนะ จริงๆโลกใบนี้มันก็ไม่ได้แย่สักทีเดียว เขาบอกว่าอะไรที่มันดู คุณลองมองหานะ จังหวะดีๆ โอกาสดีๆ ช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะ จุดเริ่มต้นในการทำเงินใหม่ๆ แม้ว่ามันอาจจะแบบ คือเขาบอกว่าให้ลองเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆดู บางทีเนี่ย คุณเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติม คุณอาจจะสามารถแก้ไขปัญหาทางการเงินที่คุณกำลังเผชิญหน้านี้อยู่ได้ก็ได้ อยู่ได้ นะ มันอาจจะช่วยคุณได้อะพูดง่ายๆ นั่นแหละนะ เขาก็เลยบอกว่าอ่ะ อย่าเพิ่งคิดลบ อย่าเพิ่งมีทัศนคติที่ไม่ดี เป็นไปในทิศทางลบเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินนะคะ จงมองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาโอกาสทำเงินใหม่ๆ หรือว่ามันจะมีเทคโนโลยี มีสินค้าทางการเงินอย่างอื่นไหม มีช่องทางในการทำธุรกิจอย่างอื่นหรือเปล่า ลองเปิดใจแล้วก็ศึกษาดูนะ อย่าเพิ่งปิดตัวเองมากมาย นะ ลองเข้าไปดู แล้วคุณน่าจะได้เจออะไรดีๆอยู่ในนั้น เขาบอกว่ามันมี good opportunity สำหรับคุณรออยู่นะคะ รอให้คุณกระโดดเข้าไปเรียนรู้เท่านั้นเอง แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อมากนะ คุณต้องศึกษามันให้มากพอก่อนนะ แล้วค่อยกระโดดเข้าไปทำนะ อันแรกคือเปิดใจเรียนรู้ แล้วก็ลองเข้าไปสัมผัสดู หาข้อมูลดูก่อน Friend and colleagues นะคะ เขาบอกว่าตัวช่วยคำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย หรือมันไม่ใช่แค่คนรักนะ มันรวมถึงเพื่อนร่วมงาน มันรวมถึงเจ้านายด้วย Friend and colleagues นะคะ หากคุณทำงานประจำอยู่เนี่ย คุณลองมองหาเพื่อนดีๆ ให้คุณมองหาข้อดีในที่ทำงาน บางทีบางคนเนี่ย อาจจะแบบ อยากหางานใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าหางานใหม่คุณอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนดีๆแบบนี้ก็ได้นะ เขาบอกว่าให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นโดยมองหา ว่ามันมีอะไรดีๆอยู่รอบๆตัวคุณ เขาบอกว่าเพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณได้นะ แล้วทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค ในเรื่องราวของงานแล้วก็ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไปได้ด้วยเหมือนกัน คุณมีเพื่อนเป็นที่พึ่งนะ มีเพื่อนที่ไว้วางใจได้ มีคนที่คุณสามารถเชื่อใจได้นั่นเอง ในเดือนนี้นะ นี่คือตัวช่วยของคุณ optimism นะคะ optimism ก็คือการมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีไม่ว่าจะเป็นทัศนคติทางด้านการงานการเงินความรักจงมองโลกในแง่ดีแล้วจงโฟกัสแต่สิ่งที่มันเป็น positive ในชีวิตคุณ ให้ความสำคัญกับมันให้มากๆนะคะ อะไรที่มันเป็นลบคุณก็ตัดออกไปก่อนนะ อย่าขยายจุดดำบนกระดาษ A4 นะคะ จงมองพื้นที่สีขาวที่เหลือ แล้วจงใช้ประโยชน์จากมันให้มาก นะใบสุดท้าย great gratitude นะคะ จงขอบคุณโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณที่ทำให้คุณ ขอบคุณทุกๆปัญหาที่เข้ามาหาคุณนะอันนี้มันเป็นเรื่องราวของ consciousness มันเป็นเรื่องราวของความรู้สึก จิตสำนึก อะไรแบบนี้นะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะ ก็คือขอบคุณไม่ว่าจะเป็นโชคดี ไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรที่เข้ามาหาคุณนะคะ ให้คุณได้ซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณเขาที่ทำให้คุณเป็นคุณและเข้มแข็งมาจนถึงทุกวันนี้นะ แล้วคุณต้องมั่นใจในตัวเองกลับมาได้แล้ว ตัวช่วยของคุณก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นการปรับทัศนคติ และการยอมรับความช่วยเหลือการเข้าหาผู้คนเพื่อที่เราจะได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณคิดว่า opportunity มันจะเข้ามาหาเราได้ยังไง มันก็ต้องเข้ามาในลักษณะของข่าวสารใช่ไหม มาทางช่องทางการอ่านหนังสือการรับข้อมูลข่าวสารหรือมาจากเพื่อนคุณที่แนะนำมา นั่นเอง สิ่งนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยให้กับคุณในเดือนตุลาคมนี้ และนี่ก็เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จากเรานะ ถ้าสมมุติว่ามีประโยชน์ ก็หวังว่าทุกท่านจะนำไปปรับใช้ได้ ถ้าสมมุติว่า ไม่ถูกใจอย่างไรก็ขออภัยนะคะนะ ข้ามไปนะ คะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ